โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสุพลสุภโลปริยธรรมเก้าประโยคดรประธานสงฆ์ธุดงคัสถานอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมซึ่งพิธีกรรมภาคสายถูกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สายหยุดนิ่งในการที่จะรองรับบุญตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ พร้อมกับวัพรธรรมกายและประกอบพิธีบูชาข้าวพระซึ่งการบูชาข้าวพระนั้นกระแสทานแห่งบุญจะไหลเข้าสู่ศูนย์กลางกายของเรากระแสบุญนี้จะเป็นต้นบุญแห่งความสุขจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคาถวายผ้าป่าโดยกลราณมิตรเดือนเพนจันทรเสนาและกลยาณมิตรแพทย์หญิงกรวิพาสุรรัตเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์คือกายาณมิตรพงศธรพลบัวไขและกายาณมิตรเจรนันแพนดีซึ่งทุกกิจกรรมบุญครั้งนี้นะคะก็สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ร่วมงานทุกๆท,ท่านค่ะและนอกจากนี้นะคะท่านเจ้าพาพผู้มีบุญก็ยังได้รับผ้าไตรกรถินกลับไปที่บ้านค่ะ เพื่อนำไปอธิษฐานจิตนะคะเพื่อตั้งผังสำเร็จราชันปัตพีราชินีที่ดินให้สำเร็จเป็นอศัศจรรย์ด้วยค่ะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่ทุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะสาธุค่ะ